นะโมตัสสะตลอดทาง
นะโมตัสสะอย่างเดียวเลย
นี่อันนี้เรือเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ ชนก้อนหินกระเด็นล่วงเรือไปเลย เมื่อกี้ตอนนี้เราขับมาเมื่อกี้นะครับ นี่กำนันนกวัดความลึกได้เท่าไหร่นะแปดสิบนะ เกาะเรือผมไว้ก่อนนะเดี๋ยวว่ายมันจะหมดแรง น้ำวนตรงนี้เมื่อกี้
เอาเรื่องเลย
ขโมยน้ำมันแล้วครับ ไปครับเรือหัวหน้าเผ่า ดูข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยหายไปไหนวะ
ชูเด่น
ยินดีต้อนรับสู่ Sea Jew Adventure Trip นะครับ และครั้งนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเราจะมีการขับขี่เจ็ตสกีท่องเที่ยวกันที่แม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปที่มีความสนุกและตื่นเต้นมากๆนะครับ เราจะขับขี่นะครับ ผ่านไฮไลท์ของทริปนี้นั่นก็คือ สามพัน โบกนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นแก่งหินลัดล้อนะครับ แม่น้ำโขงตลอดเลยครับ แล้วก็จะขับขี่กันทั้งหมด สอง วันนะครับ ความสนุกของทริปจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวผมพาไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ และนี่คือเส้นทางที่เราจะเดินทางกันในวันนี้นะครับ ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ โดยเริ่มต้นกันที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็แวะพักนะครับ เพื่อนับจำนวนนะครับในการขับ ซึ่งนะครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าเส้นทางต่อไปข้างหน้าจะโหดกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแบบไหน สำหรับการขับขี่ในแม่น้ำโขงนะครับ คุณต้องมีความระมัดระวังในการขับขี่นะครับ และทริปนี้นะครับเรามีผู้ชำนาญทางในการนำทางของเรานะครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยคุณจะเห็นนะเป็นโขดหินทั้งหมดแล้วครับเขาเรียกว่า สามพัน โบกนะและนี่ยังไม่ใช่ไฮไลท์ของทริปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเดินถึงเส้นทางระทึกข้างหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นทางขับขี่ที่ค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับ ทีมเจ็ตสกีก็อยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะขับขี่แบบแถวตอนเรียงหนึ่งไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางนะครับ และจังหวะนี้นะครับที่เรากำลังจะ speed ออกไปนะครับ มีเจ็ตสกีอยู่หนึ่งลำนะครับ ติดขยะนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมต้องรีบเข้าไปชาร์จนะครับ เพื่อให้เจ็ตสกีลำหลังนะครับ หลบเส้นทางนะครับ มีเจ็ตสกี ไอ พี อยู่หนึ่งลำนี่เกือบชนท้ายครับ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มีระบบ ไอ ดี เอฟ นะครับ เราก็ขับขี่มุ่งหน้าเดินทางกันต่อนะครับ การขับขี่เจ็ตสกีนะครับ ต้องระวังลำหน้าด้วยนะครับ อาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ขึ้นได้นะครับ และจุดนี้นะครับก็เป็นจุดแรกนะครับ ข้างล่างเนี่ยหินจะเยอะมากๆนะครับ เราก็ขับขี่เหมือนขับขี่อารมณ์เหมือนขึ้นน้ำตกประมาณนี้น้ำวนนะครับตรงนี้
แต่จังหวะนี้นะครับคุณต้องไม่ยกคันเร่งนะครับ แล้วก็ชูดเรือออกไปเลยนะครับ การขับขี่นะครับตรงนี้สังเกตนะครับว่าผมจะขับขี่นะครับ ตามลายลำหน้าตลอดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ปลอดภัยแน่นอน ถ้าลำหน้าแตกครับผมก็แตกนะครับ ขับขี่ไปด้วยกันนะครับสำหรับแม่น้ำโขงนี่ครับก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับ จุดแรกของเราในเส้นทางในวันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ การขับขี่เนี่ยตลอดทริปเนี่ยเรามีทีม staff นะครับคอยดูแลตลอดนะครับ เจ้าถิ่นมานะครับเขาบอกว่าตรงที่เป็นน้ำวนเนี่ยคือสามารถลงไปขับขี่เล่นได้นะครับ เหมือนแบบมอเตอร์ไซค์ไต่ถังแต่นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากลองเนี่ยทริปนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ
เมื่อกี้
เอาเรื่องเลย ขี่ตามแม่ง
ไม่ผมขี่ตามลำหลังมาคือแบบเห็นเลยขบวนเป๋ไปเป๋มา
อย่างกับทะเลพี่ อันนี้
ครับมาทริปกับซีดูสยามนะครับ
ยูเดน
<laughs> เมื่อกี้แบบเจอคลื่นเมื่อกี้คือแบบโอ้โห
เมื่อกี้มันแรง
ขบวนเป๋เลยอ่ะ
ใช่พี่มันเป็นน้ำวนเลยใช่ไหม
ได้ครับ นี่อันนี้เรือนำของเรานะครับ ขับขี่นะครับ เป็นไงครับ เส้นทางวันนี้
สุดยอดครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆทีมงานทุกๆท่านทุกท่านครับโดยเฉพาะพี่จิวนะครับ
เมื่อกี้ตอนนี้เราขับมาเมื่อกี้นะครับ นี่กำนันวัดความลึกได้เท่าไหร่นะแปดสิบ
แปดสิบกว่าเมตรครับเมื่อกี้
น่าจะเป็นตรงที่น้ำวนๆไหม
ก่อนก่อนถึงน้ำวนอ่ะแปดสิบกว่าเมตร
ก็การขับขี่นะครับ มาเส้นแม่น้ำโขงเนี่ยต้องมีความชำนาญต้องมีผู้นำดีๆนะครับ เมื่อกี้เปิดแมปมาด้วยนะเผื่ออนาคตเราอาจจะมาจัดครับ รอรอเรือครับ มีเรือเสียลำหนึ่ง
เรือเชือกเข้าอยู่หนึ่งลำครับ
เราออกเดินทางต่อแล้วนะครับ
ผมเคยมาเที่ยวนะครับที่เนี่ยสามพันโบกนะครับเมื่อหลายปีก่อนครับก็ไม่ได้สวยงามแบบนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำจะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ครั้งนี้น้ำน้อยนะครับทำให้น้ำเนี่ยใสแล้วก็ตลอดสองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นหินเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ
ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น เรือเป็นไรครับ ไฟไม่มาเหรอ
กินมันมันแบบแบบ
อันนี้อันนี้สตาร์ทได้ไหมครับ
ไม่ได้
อันนี้สตาร์ทยังได้อยู่ไหม นี้มีเรือเสีย เดี๋ยวเราพาเข้าฝั่งไทยก่อนนะครับ คือจริงๆเวลาเวลาที่มาทริปนี้นะ ถ้าเรือเสีย คือเขามีกฎเลยนะว่าห้าม ว่าห้ามแบบว่า เออเข้าฝั่งลาวนะ ลำลำลำนี้เติมอะไรครับลำนี้ <laughs> น้ำมัน อันนั้นน่าจะแรง อันนั้นน่าจะแรงกว่านะ
พลังลี
ไปครับเรือหัวหน้าเผ่า
โยนเชือกให้
อันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือเรือมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับของการขับขี่เจ็ตสกีนะครับ เราก็ช่วยกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับก็มันก็ตอนนี้ใกล้จะใกล้กับร้านอาหารละ น่าจะใกล้นะ แต่ยังไม่ถึงถึงครึ่งทางที่เราจะเดินทางในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาจอดแวะพัก อันนี้เขาเรียกผาอะไรครับ ผาซัน ผาซัน เพราะว่า อ๋อ นี่นะครับ ข้างหลังเรานะครับ นี่ก็ เออจริงๆอ่ะ เรามีแผนนะครับ เพื่อจะจอดถ่ายรูปกัน เพราะว่า แต่ตรงเนี้ยน้ำมันลงนะครับ แล้วทำให้จอดเจ็ตสกียากนะครับ เราก็จะแค่ถ่ายรูปแล้วก็ เหมือนเดี๋ยวจะเดินทางต่ออีกแค่ยี่สิบโลนะครับ ก็จะถึงร้านอาหารแล้วนะครับ อีกนิดเดียว มีใครน้ำมันหมดบ้าง และหลังจากที่นะครับเรา service เจ็ตสกีเรียบร้อยนะครับ ก็คือลำเมื่อกี้นะครับแบตเตอรี่นะครับมีปัญหานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีม staff ก็จัดการให้เรียบร้อย เราก็มุ่งหน้าเดินทางกันต่อนะครับ ลืมบอกไปว่าทริปนี้เรามากันทั้งหมดนะครับ สี่สิบสาม ลำด้วยกันนะครับ รวมทีม staff ก็เกือบ ห้าสิบ ลำนะครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยเนี่ยชอบแบบวิวแบบนี้มากเลย คือขี่ลัดเลาะหินมาเรื่อยๆนะ อากาศวันแรกก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับขับขี่มานะครับ แต่เวลาที่เราจอดเจ็ตสกีนะครับ เราก็โดดน้ำเล่นกันนะครับ เพื่อให้ตัวเปียกเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราขับผ่าน เขาหินแบบนี้มานะครับ มันจะมีความร้อนเนาะ ทำให้รู้สึกว่าขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะแบบเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่พอเห็นวิวสองข้างทางแบบนี้ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าหายเหนื่อยไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับขับขี่มาเรื่อยๆนะวันนี้รู้สึกว่าไกลพอสมควรนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอากาศหรือเปล่า ฮะ อันนี้หาดทรายสูงนะครับ อยู่อำเภออะไรไม่รู้ อำเภอเขมราฐแล้วนะ ตอนนี้เราจะจอดแวะพักนะครับ เพื่อ เอ่อ เช็คน้ำมันนะครับ ว่าแต่ละลำเนี่ยมีน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับซึ่งเมื่อกี้เราขับมา เฮ้ยทำไมมันดูไกลมากเลยอะ เมื่อกี้ขับมาก็เป็นเส้นทางที่สนุกมากๆนะครับ แต่ขอเช็คนี่เขาจะมีแบบหาดทรายให้เราแบบว่าสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้นะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ก็มากับกลุ่ม หลายกลุ่มเลยนะ ขับมาเดี๋ยวผมขอไปเช็คน้ำมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อนครับทริปนี้ทริปนี้เป็นไงบ้างเฮ้ย
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นตลอดทาง
<laughs> ตื่นเต้นตลอดทาง นี่เดี๋ยวเราพาไปวนไอ้อะไรนะ
น้ำวนนะ
น้ำวนน้ำวน <laughs> เจ็ด
จิว เอ่อ ท่านผู้ชมคะ เวลาเราขี่เจ็ตอะพอเจอน้ำริ้วๆเนี่ย เขาต้องมันเป็นหินใช่ไหมคะ Jew Adventure เขาสอนเราว่า ไปเลยครับ ตรงนั้นอะถ้าเรียบๆเนี่ย มันจะเป็นหิน ถ้าน้ำริ้วๆเนี่ย ปลอดภัย ลองดูนะคะ
<laughs> ที่บอกเลยครับทริปนี้มันแน่นอน เป็นไงเนาะ นี่เดี๋ยวเราไปขี่เจ็ตสกีไต่ถังกัน
ได้พี่ได้
<laughs> ขี่
พี่พี่ขับนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้
เมื่อกี้แล้วมันตาตลอดทาง
เดียวเลย นะโมตัสสะอย่างเดียวเลย คือแบบพอเห็นน้ำมันคือโหน้ำเดือดทำไงดีวะนะโมตัสสะนะโมตัสสะอะไรไม่ได้เลย
ตอนนี้เรามาถึงนะที่โรงแรมนะครับ ทุกคนก็พยายามมาเข้าช่องจอดกันนะครับ นี่นะ ตอนนี้เราก็มาจอดเจ็ตสกีเรียบร้อยนะซึ่งบอกเลยว่าจอดยากมากๆนะมีน้ำแรงมาก เราต้องมาหลบหลังตรงที่เป็นโป๊ะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวขึ้นกันข้างบนก่อนนะครับ เราค่อยว่าอีกทีเนาะ และช่วงเย็นนะครับ ทีมงานนะครับก็มีการจัดเลี้ยงให้เราด้วยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็พามาเที่ยวที่ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐนั่นเองครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่นะครับจะอยู่ติดริมโขงเลยนะ แต่ละร้านเนี่ยมีความคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีร้านชิลๆให้เราได้เดินเล่นพักผ่อนกันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับของการออกทริปนะครับ เราพักกันที่โรงแรมแลโขงนะครับ นี้ ลูกค้านะครับ ก็ ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกเดินทางนะ โรงแรมแลโขงเขาก็จะอยู่ติดแบบนี้นะ ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะ เป็นไงบ้างครับ ตอนเช้านี่นี่คืออาหารของเรา อาหารเช้า นะครับ จับยวนใช่ไหมโอเค นะเมื่อคืนบรรยากาศดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูตรงบรรยากาศของนี่ริมน้ำโขงแบบนี้เลยนะ โรงแรมแลโขงก็จะอยู่แบบนี้เลย ซึ่งปกติอะครับ ถ้าเรามาเนี่ย ถ้า น้ำสูงมากเราจะจอดตรงนี้เนี่ย แต่เราแบบเลื่อนที่จอดไปนิดนึง นี่วิวสวยมากแบบนี้ ยาวไปแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าความมันของวันที่สองในการขับขี่เจ็ตสกีท่องเที่ยวเป็นแบบไหนนะ เจอกันครับ วันนี้เราเจอกับพี่อ่อนนะครับ ฝ่ายจัดของอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างพี่ เราจะขับขี่ไปแบบไหน
อ๋อวันนี้ขากลับแล้วเนาะเอ่อครึ่งหลังนะครับ ก็จะขับตามน้ำนะครับ อ่าวันนี้จะบีบกับทีมงานให้ควบคุมความเร็วในเรื่องของคันเร่งให้ดีนะครับ เพราะมันจะเร็วมากนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผม
ได้ครับก็ขอบคุณทีมอุบลมากนะครับ
เช่นกัน
ซึ่งการขับขี่เจ็ตสกีท่องเที่ยวถ้ามาภาคอีสานเนี่ยต้องมากับทีมอุบลเจ็ตสกีเลยนะครับ ก็ทางบริษัทสยามนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมอุบลเจ็ตสกีนะครับ ที่เรามาเข้าร่วมกันครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผมเดี๋ยวไปด้วยนะครับ
และตอนนี้นะครับ เราก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะเรานอนพักกันที่แลโขงนี้นะครับ ก็เจ็ตสกีทุกลำนะครับ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขับขี่กลับนะครับ ระยะทางอ่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ ก็กลุ่มเนี่ยเตรียมพร้อมหมดเรียบร้อยนะครับ เหลือ checklist นะครับ ประมาณไม่กี่ลำนะครับ ก็จะมุ่งหน้านะครับกลับสู่ เอ่ออำเภอโขงเจียมนะครับ เดี๋ยวเจอกันบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ
และหลังจากที่เราเดินทางออกมาจากโรงแรมได้ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ก็มีเหตุการณ์แรกนะครับ ให้เราตื่นเต้นกัน ผมพยายามขับไปแล้วนะ แต่ก็ไม่ทันนะครับ
เหตุการณ์อุบิเหตุนะครับ คนก้อนหินกระเด็นล่วงเรือไปเลย เอ่อนี่การขับขี่ครับ ต้องไม่ขาดขบวนนะ ผมบอกเลย ขาดขบวนนะไม่ลำหลังหลงทางนะครับ มองไม่เห็นเส้นทางนะครับ นี่เราก็กำลังช่วยนะครับ เพราะว่าเจ็ตสกีนะครับ ชนหินเมื่อกี้นะครับ พี่ค่อยๆนะ เกาะเรือผมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวว่ายมันจะหมดแรง ไม่ต้องรีบ
โอ้ก็อย่างนี้เลยเห็นก็ตรงนี้เลยแบบหักออก
นี่ไงผู้นำ
ผู้นำ
<laughs> ผมขี่ไล่พี่มาแล้ว แต่บอกไม่ทัน
บอกไม่ทันคืออะไร
คือตามอ่ะ วิ่งขับตามมาแต่ไปดักอ่ะ
เออ
ไม่ทัน
มึงก็ตามคันหน้าอย่างเดียวมีสมาธิแล้วก็ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะไว้
<laughs> นี่นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ไม่ไม่นี่ดีตรงนั้นน้ำมันไม่ได้เชี่ยวมากนะ อ้าวขโมยน้ำมันแล้ว <laughs> อะไรไม่ใช้หยิบไปหมด นี่นะครับ ก็ มากันแบบนี้ก็มาช่วยเหลือกันนะครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรียกรถมาดูตรวจก่อนก็ยังดีนะครับ โอ้สุดยอดเลยไงทางนี้ ไปนะครับขี่อย่าให้ขบวนขาด
และนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการขับขี่เจ็ตสกีออกทริปนะครับ ซึ่งแต่ละทริปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทริปไหนก็ตามนะครับ ก็จะมีเรื่องแบบนี้นะครับให้เข้ามา แต่นะครับทุกทริปเนี่ยทุกคนนะครับก็จะช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็จะได้มิตรภาพดีๆกลับมานะครับ เป็นความสนุกของการออกทริปท่องเที่ยว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ ในการเดินทางนะครับ อาจจะต้องมีสนุกบ้างนะครับ ร้อนบ้างนะครับ มีปัญหาบ้างนะครับ แต่ทุกคนก็ช่วยเหลือกันตลอดทริปนะครับ สำหรับวันกลับนะครับ เราก็จะใช้เส้นทางเดิมนะครับ โดยออกจากอำเภอเขมราฐนะครับ วิ่งลัดเลาะตามแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆนะครับ ด้วยระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเหมือนเดิมนะครับ ก็ขับขี่นะครับ ปลายทางของเรานะครับ จะเป็นที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ซึ่งเป็นจุดลงเรือของเรานะครับ ตลอดเส้นทางเนี่ย เขาบอกเลยว่าตอนขี่ขาลงเนี่ย ตอนทวนน้ำเนี่ย มันจะขี่ค่อนข้างยากกว่าตอนสวนน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นลายน้ำเท่าไหร่นะ ทำให้การขับขี่นั้นนะครับ ค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่เราก็ผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้นะครับ โดยการบีฟก่อนออกเดินทางนะครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราก็จะบีฟกันเลยนะครับว่าให้ขับขี่นะครับ อย่าให้ขบวนขาดนะครับ โดยตอนขับขี่ขากลับเนี่ย ขี่กันเป็นระเบียบมากๆ ขบวนไม่ขาดเลยนะก็ขับขี่กันสนุกมากๆนะครับ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
นี้เราก็จอดแวะพักทานข้าววันก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่แบบว่าเดินขึ้นไปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมข้าวมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาทานกัน อันซีนธรรมชาติกลางลำน้ำโขงซึ่งเกิดจากการที่แม่น้ำโขงกัดเซาะหินเป็นเวลาหลายพันปี จึงทำให้เป็นรูปร่างต่างๆ และเป็นแอ่ง ซึ่งแอ่งนี้แหละชาวบ้านเรียกกันว่าโบก จึงเป็นที่มาของคำว่าสามพันโบก และที่นี่ตั้งอยู่กันที่อำเภอไทรงามจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับใครที่ต้องการมาท่องเที่ยวนะ ที่นี่เขายังมีร้านอาหาร มีคาเฟ่ต่างๆ ให้คุณได้แวะพัก และนอกจากนั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย และตอนนี้นะครับเราก็วิ่งเข้านะครับ ตรงเป็นช่วงน้ำวนอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดแรกนะครับที่วันแรกเนี่ยเราขับขี่มาตรงนี้นะ ก็จะต้องขับขี่ลัดเลาะวนประมาณนี้นะครับ ก็จะงงๆกันนิดนึง แต่ก็ขับขี่สนุกนะครับ ต้องบอกเลยว่าการขับขี่ขากลับเนี่ยจะเป็นระเบียบนิดนึงนะ เราจะไม่ทิ้งลายล้ำหน้าเลย ต้องบอกว่าเรามาด้วยกันนะครับ และต้องกลับด้วยกันนะครับ มันแน่นอนสำหรับทริปนี้ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดลงเรือนะครับ ก็คืออำเภอโขงเจียมนะครับ บอกเลยว่าจบทริปครั้งนี้นะครับ ก็สนุกและก็ตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับการขับขี่เจ็ตสกีท่องเที่ยวกันที่แม่น้ำโขงนี่ครั้งแรก
สวยมากสวยมาก
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับทริปหน้านะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ